สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของตั๊กนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ ตั๊กก็เลยไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่บ้านว่างๆก็เลยจะมารีวิวเปิดกระปุกออมสินนะคะ โดยตั๊กจะเปิดกระปุกออมสินทุกๆสามเดือนค่ะ ครั้งแรกที่ตั๊กเปิดของปีนี้ก็คือเปิดไปเมื่อเดือนสาม ที่ผ่านมานะคะ ได้ยอดจำนวนหมื่นกว่าบาท ทีนี้เดือนนี้ก็เป็นเดือนเจ็ดต้นเดือนเจ็ดเนาะก็เท่ากับว่ามันจะครบสามเดือนพอดีที่ผ่านมา ก็เลยจะมารีวิวเปิดกระปุกออมสินให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าจำนวนยอดที่เราหยอดกันตั้งแต่สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้ยอดเท่าไหร่ วิธีการหยอดของตั๊กนะคะ ตั๊กก็จะหยอดเป็นแบงค์ห้าสิบบาทค่ะ แบงค์ห้าสิบบาทเนี่ยตั๊กจะไม่ใช้เลย แล้วก็หยอดเป็นแบงค์ยี่สิบบาทที่รู้สึกว่าเออเราก็ไม่อยากใช้อีกนั่นแหละ ก็หยอดลงไปเลย ส่วนเหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบเนี่ยก็ได้มาหลังจากทำงานใช่ไหมคะ เลิกงานมาถ้ามีเศษสตังค์อยู่ในกระเป๋าแล้วเนี่ยเราก็จะกว้านลงกระปุกออมสินทั้งหมดเลย ส่วนแบงค์ใหญ่ๆ แบงค์ร้อย แบงค์พัน แบงค์ห้าร้อย อันเนี้ยตั๊กไม่นิยมหยอดนะคะ มันมีมูลค่าเกินไปเนาะ มัน เก็บในรูปแบบอื่นดีกว่า ฉะนั้น เจ้าพวกเศษเล็กเศษน้อย แบงค์น้อยนะคะ เราก็จะหยอดลงกระปุกนี้ทั้งหมดสามเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะว่า เรา ทำไปได้เท่าไหร่ เราหยอดได้เท่าไหร่ เงินส่วนนี้ตั๊กอาจจะนำไปใช้หรือว่าเก็บในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ เรามาดูด้วยกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่กัน มาเปิดกันเลยนะคะ อืม โห ได้อย่างเยอะ นี่ เก็บมาเรื่อยๆเลยค่ะ เก็บมาสามเดือน เห็นก็หยอดกระปุกนะคะ อันนี้เป็นแบงค์ยี่สิบที่เราทับๆกันไว้ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น เหรียญแล้วก็ตั๊กก็จะ เอ่อ เปิดนับอยู่เรื่อยๆค่ะ เอาเหรียญออกมานับอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ใส่ถุงถุงละร้อย มันสะดวกต่อว่าเวลาเรา นำไปฝากอย่างเงี้ย มันก็จะง่าย เราไม่ต้องมานับเหรียญนะคะ นับไปแล้วอย่างนี้ อืม หมดยัง โอ้ยได้เยอะเลย มีแบงค์ร้อยด้วยอันนึง หลุดรอดมา นี่ เนี่ยค่ะ นี่คือแบงค์ห้าสิบที่ตักสะสมมาสามเดือนนะคะ โอ้ยได้เยอะเลย เดี๋ยวเรา มานับด้วยกันอีกทีเลยนะคะ ว่าได้จำนวนเท่าไหร่ มานับด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราแยกแบงค์ห้าสิบออกมาก่อนนะคะว่า เราได้เท่าไหร่ นับแบงค์ห้าสิบก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็มาแยกแบงค์เป็นให้มันเป็นสัดส่วนก่อน แบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบ เหรียญอะไรอย่างเงี้ย แบ่งออกจากกันก่อนนะคะ ว่ามันได้จำนวนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวตักนับแบงค์ห้าสิบเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปตักก็จะมานับ แบงค์ยี่สิบบาทนะคะ ได้เยอะมากเลย มันถึงมันจะไม่ใช่แบบ เออ มูลค่ามันจะเยอะอะไร แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ของอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดู นะ คือว่าอยู่ห้องคนเดียวอะค่ะ ไม่มีใครแบบถ่ายคลิปให้ <laughs> เป็นการตั้งมุมกล้องได้แบบแปลกประหลาดมาก อันนี้เราก็นับไปเลยนะคะ นับแบงค์ยี่สิบมาได้พักหนึ่งแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จ ใครอยากทำตามทำได้นะ หรือว่าใครทำอยู่แล้ว อันนี้ก็มา คอมเมนต์บอกตักได้นะคะ ว่าตอนนี้ หยอดไปถึงไหนแล้ว มีวิธีการหยอดแบบไหน มาแบ่งปันกันนะคะ ส่วนตักเองทำอย่างนี้มา อู้หลายปีแล้วนะ หยอดลงกระปุกออมสินแบงค์ห้าสิบ แบงค์ยี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ ทำมาหลายปีแล้ว ไม่ใช่ว่านับอย่างนี้แล้วโจรจะมาขึ้นบ้านนะ ไม่เอานะ ไม่มีใครรู้บ้านตักหรอกเนาะ <laughs> บ้านอยู่ในมุมมืด นี่ค่ะทุกคน ไอ้ยะ ฉันเป็นเศรษฐีอะวันเนี้ย เห็นไหม มีแบงค์ร้อยด้วยนะคะ สองแบงค์ หลุดมาไงไม่รู้ ปกติแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พันอย่างเงี้ยตักไม่ค่อยเก็บหรอก ตักเกิดจะเก็บเป็นแบบรูปแบบอื่นดีกว่า มันมูลค่ามันเยอะ อันนี้เก็บแบงค์เป็นแบงค์เล็กแบงค์น้อยเนาะ รวยมากมากเลยวันนี้นะ <laughs> เดี๋ยว พอเราแบ่งแยกเป็นแบงค์ออกมาแล้วเรามานับจำนวนกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่นะคะ ดีใจมากๆเลย ทุกคนคะ ตอนนี้ตั๊กก็นับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกๆแบงค์นะคะ รวมทั้งเหรียญด้วย ตั๊กก็จะมาขอสรุปท้ายนะคะ ว่าตั๊กเก็บเงินสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ โดยมีแบงค์ร้อยนะคะ อยู่สองใบก็คือสองร้อยบาท ส่วนแบงค์ยี่สิบ แบงค์ยี่สิบได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสามใบค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ได้เยอะมากๆเลย แบงค์ห้าสิบนะคะ แบงค์ห้าสิบได้ทั้งหมดหกสิบสี่ใบค่ะ จำนวน สามพันสองร้อย บาทค่ะ อันนี้ได้เยอะมาก ได้เยอะที่สุดเลย ส่วนเหรียญนะคะ บรรดาเหรียญเหรียญของเราที่เราหยอดกระปุกทุกๆวันไม่ได้ใช้เลยนะคะ เหรียญเนี่ยตักได้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ยอดรวมทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์ที่เราหยอดกันวันนี้นะคะ ก็คือ หกพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ เห็นไหมทุกคนว่าหยอดเล่นๆ ไม่ได้แบบเอ้ยจริงจังอะไรมาก เราก็ได้เงินตั้ง หกพัน กว่าบาทเนี่ยใช่ไหม เงินก้อนนี้นะคะ ตั๊กก็อาจจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลย ก็อาจจะเอาไปฝากไว้ก่อนเนาะ เพราะเราอุตส่าห์ตั้งใจเก็บมาตั้งหลายเดือน เก็บฝากไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากเงินน้อยๆ มันก็จะกลายเป็นเงินมากได้เอง สุดท้ายนะคะ ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามจนถึงตอนนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเก็บเงินเบื้องต้น เก็บออมเงินเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากเริ่มออมเงินนะคะ เราอาจจะออมเป็นแบงค์ห้าสิบบาท พอเราเจอแบงค์ห้าสิบเนี่ยเราก็ริบไว้เลย อันนี้คือใช้ไม่ได้ แบงค์ห้าสิบเราต้องคิดเสมอว่า เอ้ย เรามีกระปุกออมสิน เราต้องเอาไปหยอดกระปุกออมสินใช่ไหมคะ ส่วนแบงค์ยี่สิบบาทเนี่ย มันเป็นแบงค์ที่แบบเราหาได้ง่ายอะค่ะ เราไม่อยากใช้เราก็หยอดกระปุกออมสินได้เลยเนาะ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย อันนี้ก็แล้วแต่ จำนวนเงินของทุกคนนะคะ ตักเงินน้อย ตักก็หยอดได้ประมาณอย่างนี้ตาม สภาพการเงินของเราเนาะ อาจจะแบงค์ใหญ่ๆแล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นเอาไปฝากธนาคารเป็นแบบอื่นส่วนแบงค์เล็กๆแล้วก็มาฝากธนาคารแบบนี้ได้แล้วเราก็หยอดกระปุกแบบนี้ได้ พูดผิดขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงตอนนี้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วก็ฝากช่อง YouTube ตั๊กสุนทรี The Happy Trip ด้วยนะคะวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับการไปเที่ยวแต่ถือว่าการออมเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นต้นทุนในการที่เราจะนำไปเที่ยวได้เหมือนกันนะคะ แต่เบื้องต้นตั๊กก็เก็บไว้ก่อนแหละตั๊กคงยังไม่ได้เอาไปเที่ยวหรือเอาไปทำอะไรเนาะยังไม่มีแพลน เดี๋ยววันนี้ไป ฝากเงินที่ธนาคารช่วงเย็นๆดีกว่าเนาะ หกพัน กว่าบาทนุ่นแน่